Intel Arc นะครับนี่คือชื่อที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะมันคือการ์ดจอเล่นเกมที่ Intel ส่งตรงมาตีตลาดเกมมิ่งและทำออกมารุ่นแรกก็ได้รับความสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ในโลกเทคโนโลยีนะทุกอย่างต้องเดินไปข้างหน้าเสมอ ดังนั้นล่าสุดพวกเขาก็ประกาศเปิดตัวรุ่นใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยกับ Intel Arc B Series การ์ดจอแยก Generation ที่ สอง นะครับอัปเกรดทั้งสถาปัตยกรรมใหม่และความคุ้มค่ายิ่งกว่าที่เคย ซึ่งในปัจจุบันเขาก็ปล่อยมาแล้วรุ่นหนึ่งกับ Intel Arc B ห้าแปดศูนย์ และก็จะมี Intel Arc B ห้าเจ็ดศูนย์ ตามมาด้วยในต้นปีหน้า ดังนั้นที่อยู่ในมือเราก็คือ Intel Arc B ห้าแปดศูนย์ ตัวนี้เลยนะครับ โดยเราได้จับไปลอง test ลองเล่นเกมกันมาแล้ว ผลจะเป็นยังไงบ้างตามมาชมพร้อมกันได้ในรีวิวตัวนี้เลยครับ สำหรับ Intel Arc B Series คือการ์ดจอแยก Generation ที่ สอง ของ Intel ซึ่งตัว B ก็มาจาก Codename Battlemage นั่นเองนะครับ โดย บี ห้าแปดศูนย์ ก็จัดอยู่ในช่วง Mid Range นะครับที่มาแทนของเดิมคือ เอ ห้าแปดศูนย์ ซึ่งการ์ดใบที่อยู่ในมือเรานี้เป็นรุ่น Reference นะครับที่ Intel ผลิตเอง มาพร้อมพัดลม สอง ตัวนะครับ และดีไซน์เขาก็จะดูสุขุมเรียบร้อยหน่อยๆ และก็ต้องรอดูอีกทีว่าแบรนด์ต่างๆ จะนำรุ่นนี้ไปดีไซน์ต่อยังไง หรือมีพัดลมเพิ่มกี่ตัวอะไรแบบนี้นะฮะ ส่วนสเปคของการ์ดตัวนี้นะครับมาพร้อมสถาปัตยกรรมล่าสุด เอ็กซ์ อี ทู นะครับซึ่งมีอยู่ ยี่สิบ core และ ยี่สิบ หน่วยประมวลผลสำหรับ Ray Tracing นะครับ clock อยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เมกะเฮิรตซ์ วี RAM เป็น จี ดี ดี อาร์ หก จัดมาให้เน้นๆนะครับ สิบสอง กิกะไบต์ ตัว พี ซี ไอ Express จะเป็นเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ แบบ เอ็กซ์ แปด นะครับกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ ซึ่งเขาแนะนำให้ใช้ power supply ขั้นต่ำนะครับ หกร้อย วัตต์ รองรับความละเอียดสูงสุดที่ แปด เค นะครับ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ คูณ สี่พันสามร้อยยี่สิบ พิกเซล ใน refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พอร์ตเชื่อมต่อมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง จำนวน หนึ่ง ช่องกับ Display Port สองจุดหนึ่ง อีก สาม ช่องตามมาตรฐาน ซึ่งโดยรวมแล้วก็เป็นสเปคที่อัปเกรดขึ้นและที่น่าสนใจเลยก็จะเป็นหน่วยความจำที่ได้เยอะถึง สิบสอง กิกะไบต์ เรียกว่าสมกับที่ Intel เขาเน้นมานะครับว่ามันจะคุ้มค่ากว่าเดิมแน่นอน ทั้งในด้านของประสิทธิภาพต่อราคาและประสิทธิภาพต่อพลังงานที่ใช้ ทีนี้มาดูฟีเจอร์ภายในกันบ้างนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นการ์ดจอ Intel มันก็จะขาดสิ่งนี้ไม่ได้ครับกับ Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส ซึ่งในการ์ดจอ Gen สอง เขาก็เดินทางมาสู่เวอร์ชันสอง ด้วยเหมือนกัน นี่คือเทคโนโลยี Upscale ภาพด้วย เอ ไอ ที่ Intel เขาทำมาแข่งในตลาดรองรับแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เกมในปัจจุบัน ซึ่ง เอ็กซ์ อี เอส เอส สอง ก็แน่นอนว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมครับ ด้วยลูกเล่นใหม่ Intel เอ็กซ์ อี Low Latency ช่วยลดความหน่วง และยังมี Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส Frame Generation ด้วย ซึ่งช่วยให้เล่นเกมได้ frame rate เยอะขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง นอกจากนี้เขาก็ยังมีหน่วยประมวลผลสำหรับ Ray Tracing ที่เป็นการจำลองแสงและเงาภายในเกมให้สมจริงนะครับ แล้วก็รองรับการเล่นเกมในความละเอียด หนึ่งห พันสี่ร้อยสี่สิบ พี โดยตั้งเป้าไว้ที่ หกสิบ frame rate ได้ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Intel Deep Link นะครับเทคโนโลยีที่การ์ดจอ Intel Arc กับการ์ดจอ On Board ของ ซี พี ยู Intel เนี่ยจะผนึกกำลังกันนะครับแชร์ฮาร์ดแวร์ร่วมกัน อันนี้ก็ยังรองรับอยู่เหมือนเดิม ทีนี้หลายคนน่าจะอยากรู้ประสิทธิภาพตอนเล่นเกมกันแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดู setup พี ซี ที่ใช้ test กันนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่านี่คือตัวสุดจัดเต็มหมดทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่เมนบอร์ด แซด แปดเก้าศูนย์ นะครับ และ ซี พี ยู เป็น Intel Core Ultra ไนน์ นะครับ สองแปดห้า เค ถือว่าเป็น gen ใหม่สุดที่เพิ่งออกมาแทนที่ Intel Gen สิบสี่ ของเดิมนะครับ แล้วก็ Core Ultra ไนน์ ที่เราใช้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดด้วย ส่วน RAM ก็เป็น ดี ดี อาร์ ห้า Bus หกพันหกร้อย เสียบมา สี่ แถวจัดเต็มเน้นๆ เก้าสิบหก กิกะไบต์กันเลยทีเดียว ดังนั้นก็ถือว่าเป็นการปูทางเตรียมเวทีให้พระเอกของเรา Intel Arc บี ห้าแปดศูนย์ ได้แสดงศักยภาพเต็มที่กันอย่างแน่นอนครับ และในการทดสอบขอเริ่มกันที่ของหนักก่อนเลยกับ Stalker สอง นะครับสำหรับเกมนี้เราปรับความละเอียดภาพเป็น Full เอช ดี ตั้งค่า preset กราฟิกไปที่ High นะครับ และด้วยความที่เขารองรับ Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส ด้วย เราก็จะตั้งไว้ที่ระดับ Balance นะครับ โดยผลที่ออกมาก็ถือว่าน่าดูชมเลย frame rate เนี่ยจะเฉลี่ยได้ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งถ้าไปเจอกับฉากสู้นัวๆเนี่ยหรือเจอฉากที่มีปรากฏการณ์ Anomaly เยอะๆ ก็อาจจะมีร่วงมาอยู่ที่ หกสิบ บ้าง ส่วน frame time นะครับจะค่อนข้างแกว่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ millisecond นะครับ และเกมนี้เขาก็จะรวมเอา Ray Tracing เข้าไปอยู่ในหมวดย่อยแล้ว ดังนั้นการปรับ preset เป็น High ก็เท่ากับว่าเราเปิด Ray Tracing ไปเรียบร้อย ส่วน Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส ก็จัดว่าทำงานได้ดีครับ โดยในการปรับ Balance เราก็อาจจะเห็นพวกต้นไม้ใบหญ้ามันมีความวุ้นๆอยู่บ้างนะครับเวลาวิ่ง แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่รับได้ ดังนั้นประสบการณ์ในการเล่น Stalker สอง ก็ต้องใช้คำว่าสอบผ่านฉลุยเลยนะครับ เกินคาดมากๆสำหรับการเล่นเกมแบบเปิด Ray Tracing ด้วยการ์ดจอ Intel Arc B Series ใบนี้ และถ้าจะเล่น Full เอช ดี อย่างเดียวก็ยังไงอยู่นะครับ ฉะนั้นเราขยับดีกรีขึ้นมาหน่อยกับ Call of Duty Black Ops หก นะครับ เกมภาคใหม่ที่ลง Game Pass ให้ทุกคนได้มันกันในราคาสุดประหยัด ซึ่งสำหรับ Call of Duty ก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่รองรับ Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส แล้วเราจะ test ในโหมด Multiplayer เป็นหลักนะ ปรับกราฟิกไว้ที่ระดับ Extreme ในความละเอียด ทู เค นะครับ ผลก็คือ frame rate เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เลย แบบยังไม่ต้องเปิด เอ็กซ์ อี เอส เอส ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเกิดว่าแค่นี้ยังลื่นไม่พอนะครับ เราก็สามารถเปิดใช้ เอ็กซ์ อี เอส เอส ได้ที่ระดับ Balance ผลก็คือเทคโนโลยี เอ ไอ ของ Intel ตัวนี้ก็จะช่วย boost ขึ้นไปได้อีก สิบถึงยี่สิบ เฟรมเลยทีเดียว อยู่ในช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ frame rate นะครับ ดังนั้นใครที่มีจอ Hertz สูงๆเนี่ย ถ้าได้จับคู่กับการ์ดจอ Intel Arc บี ห้าแปดศูนย์ ก็รับรองว่าเล่นเกมนี้สะใจแน่นอนในความละเอียด ทู เค ปิดท้ายกันกับ Infinity Nikki นะครับ เกม Open World มาใหม่ที่เรียกได้ว่าน่ารักฟรุ้งฟริ้งในทุกภาคส่วนเลยนะครับ และด้วยงานภาพที่สวยละมุนกับบรรยากาศสุด cozy แบบนี้ เบื้องหลังมันก็กินพลังกราฟิกอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเมื่อมาเจอกับ Intel Arc บี ห้าแปดศูนย์ เพราะว่าเราสามารถปรับกราฟิกไว้ที่ระดับ High ในความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ได้เลยนะครับ ผลก็คือ frame rate เนี่ยออกมาเฉลี่ยที่ หกสิบ พอดี บวกลบประมาณ ห้า เฟรมนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้ในฉากเปิดกว้าง ที่มีทุ่งดอกไม้มีป่าเขาสุดลูกหูลูกตา ส่วนถ้าเป็นพวกฉากใน dungeon อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ ดันไปได้เกิน ร้อย เฟรมแบบสบายม มากๆ โดยส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพลังของ ซี พี ยู Intel Core Ultra ด้วยเหมือนกันนะครับ การ combo ระหว่าง ซี พี ยู และการ์ดจอพลังฟ้า ก็ทำให้แม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่รองรับ เอ็กซ์ อี เอส เอส แต่ก็ยังคงลื่นสบาย จะแก้ puzzle ทำ quest ตกปลาลูบน้องหมาจับน้องแมวนะครับ จับแมลงก็เอาอยู่ได้หมดครับ ที่สำคัญก็คือแม้ว่าจะเล่นแบบปลดล็อกเฟรมนะครับ รันการ์ดจอ Full Load อุณหภูมิที่เกิดขึ้นก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม องศาราวๆนี้นะครับ ถือว่าดูดีมากเลยทีเดียวสำหรับ Intel Arc บี ห้าแปดศูนย์ และอีกสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ก็คือพอเข้าสู่ยุคใหม่ของ Battlemage เนี่ย ทาง Intel เขาก็ปฏิวัติซอฟต์แวร์ของตัวเองด้วยเหมือนกัน จากนี้ไปไม่มีแล้วนะครับ กับ Intel Arc Control เพราะเขาเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมใหม่ในชื่อ Intel Graphics Software แทน โดยหน้าที่หลักๆ ก็จะยังคงเป็นศูนย์รวมฟีเจอร์ช่วยปรับแต่งการแสดงผลและอัปเดตไดรเวอร์ได้แบบครบวงจร แต่พวกหน้าตา ยู ไอ และการตั้งค่าก็จะมีเปลี่ยนไปให้ทันสมัยขึ้น โทนสีมีความเป็น Intel Core Ultra มากขึ้นนะครับ และก็จะเปลี่ยนมาเป็นโปรแกรมปกติในระบบ Windows แล้ว ไม่ใช่หน้าต่าง Overlay อีกต่อไป ซึ่งโปรแกรมนี้นอกจากจะใช้มอนิเตอร์ดูฮาร์ดแวร์ได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย คราวนี้เขาเพิ่มฟีเจอร์การ tuning เข้ามาด้วย ให้เราปรับจูน Voltage นะครับ ปรับกำลังไฟ ปรับความเร็วพัดลม หรือจะปรับความเร็ว วี แรม ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าฟีเจอร์นี้ยังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่ ก็อาจจะยังไม่ต้องใช้แบบจริงจังนะครับ รอให้เขาอัปเดตกันต่อไปในอนาคตก่อนเราขอสรุปให้แบบนี้เลยดีกว่านะครับว่า Intel Arc บี ห้าแปดศูนย์ เนี่ยคือการเริ่มต้นยุคใหม่ได้อย่างสวยงามนะครับ นี่คือการ์ดจอช่วงราคาต่ำกว่าหมื่น ที่มอบประสิทธิภาพได้เกินราคาไปไกลมาก เหมาะสำหรับเล่นเกมแบบ Full เอช ดี นะครับ และสามารถไปได้ถึง ทู เค เลยในบางเกมและบาง setting ซึ่งพอมันได้ขนาดนี้นะครับก็ถือว่า Intel ทำการบ้านมาดีจริงๆครับ จาก gen แรกเนี่ยและไดรเวอร์ของเขาก็ทำงานได้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับกับ library กราฟิกต่างๆ อย่างเกมที่เราลอง test ดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Stalker สอง Black Ops หก หรือว่า Infinity Nikki ก็ถือว่าสอบผ่านทั้งหมดไม่เจอปัญหาอะไรแปลกๆเลย แต่อย่างไรก็ตามเราก็ขอตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันนะครับว่าถึง Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส เนี่ยจะรองรับเกมได้เยอะแล้ว แต่ถ้าเทียบสเกลมันก็อาจจะยังน้อยอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอให้ทางอุตสาหกรรมเกมเขาเปิดรับเอา เอ็กซ์ อี เอส เอส เข้าไปอยู่ในสายตากันเรื่อยๆต่อไปสำหรับ Intel Arc บี ห้าแปดศูนย์ ปัจจุบันก็เริ่มออกวางขายแล้ว โดยราคาของรุ่น Reference ใบนี้ที่เรารีวิวเลย จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วแต่ตัวแทนจำหน่าย ส่วนของแบรนด์เจ้าต่างๆ ก็น่าจะไม่หนีกันมากนะครับจากราคานี้ เพราะงั้นใครใช้ ซี พี ยู Intel อยู่แล้ว และอยากหาการ์ดจอใหม่ในราคาสบายกระเป๋านะครับ ก็ดูไว้เป็นอันดับต้นๆก่อนได้เลยครับ กับ Intel Arc B Series ยุคใหม่ของการ์ดจอ Intel